สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิมาเผยความลับในการดูแลหม้อค่ะ ดูแลหม้อ ฮู้บ่ค่ะหม้อเหล็กเนี่ยที่เพชรไว้ใส่ทำกับข้าวเนาะค่ะสำหรับตุ๋นเนื้อหรือว่าตุ๋นอิหยังต่างๆค่ะ จะใส่หม้อเหล็กเนาะค่ะ แล้วก็ คันแม่นเฮาดูแลบ่ดีค่ะโดนๆเทื่อเฮาใส่นี่เนาะค่ะคันแม่นเฮาดูแลบ่ดีสิเกิดหยังขึ้นฮู้บ่คะมันก็สิขึ้นสนิมค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งเคล็ดลับวิธีการดูแลหม้อของเพชร ไอเดียนี่เพชรคิดได้จาก ญาติค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะพอดีสามีก็เฮ็ดตุ๋นแกะให้กินค่ะ เพิ่นก็เห็น สามีเพชรล้างหม้อเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ จะใส่ ไอ้เนี่ยค่ะ น้ำมันเคลือบรอบๆจังซี้นะเพิ่นก็เลยฮะ แม่นบ่ เฮ็ดจั่งซี้บ่เพิ่นก็เลยต้องมาถามเพชรว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้เพชรก็บอกว่า เพราะหยังรู้บ่คะ เก็บไว้โดนเวลาเราล้างแม่นบ่คะมันสิขึ้นสนิมเด้อค่ะเคล็ดลับง่ายเราก็ใส่น้ำมันเคลือบค่ะ นี่เลย ใส่น้ำมันทาไว้เพื่อที่บ่ให้มันขึ้นสนิมเนาะค่ะ เบิ่งน้ำมันพืชของเพชรก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะค่ะ มีขวดใหม่อยู่ขวดนี้ใกล้จะหมดพอดี เราก็ทาทาทาค่ะ ตรงฝานี่เพชรเช็ดเรียบร้อยอย่าลืมนะคะทาแต่ข้างในเนี่ยค่ะ ทาข้างนอกนำพร้อมเช็ดให้แห้งจั่งซี้ ข้างในเสร็จแล้ว ส่วนข้างในมันบ่ล่ะค่ะอย่างข้างในหม้อเนี่ยมันเป็นเหล็กหนักมากค่ะเฮ็ดกับข้าวว้าย จะตุ๋นแล้วก็จะใช้การ ไอ อุณหภูมิจะได้พอดีมันจะร้อนข้างในจั่งซี้นะคะร้อนเร็วร้อนเร็วอาหารก็สุกง่าย พวกกระทะเหล็ก หม้อเหล็กอย่าลืมค่ะทำความสะอาดแล้วเช็ดให้แห้งก็ตามด้วยเนี่ยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ถูไปเลยบ่ต้องย้านโอ๊ย น้ำมันพืชมันกระโดดได้โอ้สิหมดแล้วสิหมดแล้วเอาขวดใหม่มาดีกว่า ขออนุญาตขวดใหม่เพราะว่ามันบ่พอน้ำมันพืชนี่แบบใดก็ได้แบบทอดธรรมดา หรือว่า แบบทอด ไผนอมาบาดนี้ มาต่อค่ะ เขามาขายปลาตอนนี้เขาไป เอาปลาอยู่เด้อค่ะเด้อ ไปเอาปลาอยู่เพชรกะสิได้ซื้อปลาลองปลามาขายฮอดบ้านค่ะปลานอร์เวย์นี่แซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อเนี่ยล่ะค่ะเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเพชรไป จ่ายค่าปลาแป๊บหนึ่ง เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ก็จะได้หม้อมันเว้าวับเนาะค่ะเนาะก็ปิดฝาไว้เลยแล้วก็สามารถเก็บไว้เป็นเวลาโดนได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ นอร์เวย์อีสานล้านวิวเนี่ยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ